ก่อนหน้านี้จริงๆไม่เคยได้ยินคำนี้นะคะ แต่ว่าเราก็พยายามสอนไม่ให้เด็กเครียดในห้องเรียน แต่ว่าหลังจากวันนั้นที่เราได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ เรารู้สึกว่าการที่เราได้ทำอะไรบางอย่างให้เด็กเขามีความคิดที่อยากจะเรียนเนี่ย มันมีหลักของมันอยู่ ที่สามารถทำให้เกิดจิตวิทยาเชิงบวกในห้องเรียนได้ ก็ชื่อครูต่ายนะคะ แล้วก็เป็นครูอรนงค์สัญลักษณ์ค่ะ เป็นครูประจำวิชาฟิสิกส์ สอนฟิสิกส์ทั้งม.4 แล้วก็ม.5 แล้วก็ม.6 ค่ะ แต่ว่าได้รับผิดชอบวิชาเพิ่มเติมก็คือเป็นวิชาความถนัดทางวิศวกรรม ตอนต้นชั่วโมงเข้ามาครั้งแรกเนี่ย เราก็ยังไม่ได้บอกว่าเราจะให้เขาทำอะไร แต่ว่าเราแค่บอกว่า เราจะเรียนเกี่ยวกับวิศวกรรมโครงสร้างนะ แล้วให้เขาดูรูปภาพตึกสูงแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ให้ดูอะไรเลย ให้ดูแค่รูปภาพที่เป็นตึกที่มันมีอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็แค่ถามเขาว่า อะไรที่เป็นหัวใจสำคัญของการสร้างตึก เขาก็จะตอบมาเลย กลุ่มนี้ก็จะตอบว่าโครงสร้างการรับน้ำหนัก หรือว่าพื้นที่ที่คนต้องไปสร้างอะไรเงี้ย พอเขาคิดออกมาเองแล้วเราก็แค่ตั้งสถานการณ์นะคะ ว่าแล้วถ้าเกิดเราจะสร้างโครงสร้างที่มีความแข็งแรงอย่างนั้นอะ เราจะสร้างได้ยังไง แล้วเราก็ให้พีระมิดเข้าไป3รูปนั่นแหละค่ะ แล้วก็ให้เขาไปต่อยอดเอาเอง
อย่าลืมเก็บทรงเลขาคณิตไว้ด้วยนะคะของต้นฉบับ เดี๋ยวตอนเรา
เรามีเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขก็คือว่าวัสดุที่ให้เนี่ยคือเป็นเส้นสปาเกตตีขั้นแรกเราให้ไป 40 เส้นก่อนนะคะ แล้วก็ใช้กาวแค่หลอดเดียวเท่านั้น ให้สร้างออกแบบโครงสร้างที่มีความสูงอย่างน้อย 15 เซน แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ดี แต่ว่าเรามีวิธีการที่จะทดสอบประสิทธิภาพ เอาความสูงไปคูณด้วยจำนวนถุงทรายจำนวนถุงทราย 500 กรัมเนี่ยคือน้ำหนักที่จะใช้ทดสอบนะคะ แล้วก็หารด้วย 100 คราวนี้พอเขาทำได้แล้วเนี่ย เขาก็จะมาทดสอบโครงสร้างที่เขาสร้างขึ้นมา คือการควบคุมปริมาณหรือว่าเงื่อนไขเนี่ยมันคือการสร้างความท้าทายให้เขาเองอะค่ะ สมมติว่าเขาบอกว่าเขามีแค่ 40 เส้นนะ เขาต้องบริหารว่า 40 เส้นเนี่ยเขาต้องทำอะไรได้บ้าง เพราะถ้าเกิดเราให้ไปทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะทำไปเรื่อยๆอะค่ะ โดยที่เขาไม่ได้ใช้หลักการคำนวณเลย ตอนที่เห็นนะคะในห้องเรียนเนี่ยเขาทำถึงขนาดเอาเส้นสปาเกตตีมาวัดกับไม้บรรทัด แล้วเขาก็ตัดตัดตัด แล้วมันผ่านจากการคำนวณมาแล้วอะค่ะ ว่าเขาต้องใช้เท่านี้การที่เราไม่ได้ให้ทฤษฎีของเขาไปเยอะ แต่ว่าให้เขาไปเรียนรู้จากกระบวนการกลุ่มเอง คือเขาอาจจะมีทฤษฎีขั้นต้นที่เขาจำเป็นจะต้องมีนะคะ คือมันทำไม่ได้ที่เราจะให้เขาทำเอง โดยที่เราไม่ได้ให้อะไรเขาเลย เราต้องให้อะไรเขา เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าต้องเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ เราไม่ใช่ให้อะไรก็ได้ เราต้องให้ส่วนที่สำคัญแล้วเขาสามารถต่อยอดได้ แต่ถ้าเกิดให้ทำคนเดียวก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะไม่สำเร็จ เพราะว่าอย่างสถานการณ์ที่เราให้เนี่ย มันไม่ได้คำนวณนะคะ มันไม่ได้คำนวณครั้งเดียวแล้วใครคำนวณก็ได้ แต่มันเกิดจากการที่จะต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็ discuss กันว่าตกลงอันนี้อันไหนคือ ที่แข็งแรง แล้วเราจะใช้อันไหนที่สำคัญคือ ทุกครั้งที่เขาทำสำเร็จอ่ะมันมีความรู้แฝงในนั้นนะคะ เขาอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าเขาได้อะไร แต่ความเป็นจริงแล้วในระหว่างทางอ่ะเขาได้อะไรเยอะ ตัวอย่างเช่น แค่การประกอบใช้กาวอะค่ะ กลุ่มแรกที่ประกอบ เขาบอกคุณครูว่าครูขากาวมันเชื่อมไม่ได้ มันติดไม่ได้ค่ะ เขาก็จะบอกว่ากาวมันติดไม่ได้ยังไงมันก็ติดไม่ได้ ก็ให้ลองดูหลาย ๆ วิธี สุดท้ายเขาก็เจอวิธีที่สามารถเชื่อมติดระหว่างสปาเกตตีแค่นั้นมันก็เกิด มันคือความรู้ตลอดชีวิตอะค่ะ จริง ๆ แล้วการที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์ มีการเดิน มีการคุยกัน แสดงว่าตอนนั้นเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง คิดแต่นี่คือในความรู้สึกว่า ถ้าเกิดห้องเงียบเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดเป็น active learning เด็กต้องเดิน แต่มันก็จะมีบางทีที่เราจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนักเรียนฟัง แต่ว่า เขาก็จะมุ่งมั่นอยู่กับงานของเขาอะไรเงี้ย เราก็จะใช้เราก็เรียนฟังแป๊บหนึ่งนะคะ ครูมีเงื่อนไขพิเศษจะมาบอก คือพูดอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกว่าเขาต้องฟังอะค่ะ แต่ไม่ได้เชิงดุอะหยุด เงียบอะไรเงี้ย จะไม่เคยได้ยินจาก ภาพคุณครูเลย
เรานำเสนอเราจะได้มองออกว่าเราใช้ตัวไหนในการ
ต้องลองให้เขาลองผิดลองถูกค่ะ เพราะว่าประสบการณ์เราบางทีเราทำสิ่งนี้แล้วมันพลาด แล้วส่วนใหญ่เราจะเอาข้อผิดพลาดอันนั้นอะมาแก้ไข คือถ้าเกิดเราทำวิธีไม่มีใครที่จะกลับไปทำวิธีเดิมที่มันผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดเขาทำผิดพลาดไปแล้วแล้วเอาวิธีใหม่มาแก้ไข แบบนี้มันคือเด็กสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง ๆ ในความเข้าใจก็คือว่าเวลาที่เราจัดการเรียนการสอนนะคะ เราพยายามที่จะให้เด็กเขามีความพร้อมที่จะเรียน ก็คือเขาต้องมีความคิดในเชิงบวก เขาต้องเรียนรู้แบบที่อยากเรียน แต่ว่าไม่ใช่การบังคับถูกให้เรียน แล้วก็เรียนรู้ด้วยความสนุกสนานนะคะ ในห้องจะไม่มีความซีเรียสใด ๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องได้ความรู้ออกมา แต่ความรู้ที่ได้เนี่ยไม่ได้จากการเลคเชอร์อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แล้วเขาจะรู้สึกว่ามันมีความหมาย เขาบอกว่าวิทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังไม่เห็นเหมือนตอนเรียนทฤษฎีเลยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแสดงว่าสิ่งที่เราเอามาใช้อะค่ะ มันก็ค่อนข้าง ดีมากๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่ามันออกมาจาก อย่างเหตุการณ์เมื่อกี้ก็มันออกเหมือนออกมาจากข้างในความรู้สึกของเขาอะค่ะพอเวลาเขาทำได้แล้วเสียงปรบมือเราไม่ได้บอกให้เขาปรบมือนะคะ แต่เขาปรบมือขึ้นมาเอง เพราะนั้นแสดงว่ามันเกิดจากความรู้สึกของเขาที่แบบเขาภูมิใจกับผลงานนี้ค่ะ
แน่แน่ อันนี้คือกลุ่มเพื่อนที่เขาได้เซลล์ต้นแบบมาแล้วหนึ่งอันนะคะ แต่ว่าเพื่อนยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวเพื่อนจะต้องต่ออีก